โอเคสวัสดีทุกคนนะครับจำผมกันได้ไหมครับ ผมลินเนาะ คือขอโทษที่หายไปกันนานนะครับ รูปนี้ที่ผมกำลังขึ้นอยู่ตรงนี้คือต้องขอบคุณน้องดานะครับ น้องดาจากกลุ่มผมเองนะครับ คือ ขอโทษครับที่หายไปนาน และ ที่หายไปนานคือผมไม่มีโอกาสทำคลิป หรือไม่มีเวลาทำคลิป ผมก็แค่มาพูดแค่นี้เนาะ คือเวลาผมจะเล่นเกมก็ มันคือแบบ ไม่ค่อยมีความกล้าแบบแคสเกมเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนแบบ สนุกสนานกับการเล่นกับทุกคนเนาะ แต่ตอนนี้อยู่คนเล่นคนเดียว เหงาเลยครับ คือสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะ ผม ขอแนะนำตัวครั้งอีกรอบนึงครับ ผมลินอายุ 17 ปี ฟังอีกครั้งนะครับ ลินอายุ 17 ปีนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนมาถึง 116 ซับ เอ้ย ทุย 112 ซับครับ ขอบคุณครับ ดีใจมากที่มาถึงขนาดนี้ได้ ไอผมก็ไม่ได้คิดนะว่าจะมาถึง100 กว่า 100 กว่าได้เนี่ย คือตอนแรกก็นึกว่าจะอยู่แค่100เอง หรือ 50 เองนะครับ ขอบคุณครับ